ค่ะ ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมนะคะ มหาบิ๊กคลีนนิ่งเป็นวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ช่วงนี้ก็ค่ะ ก็ขอเจริญธรรมอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบย่ำค่ำค่ะ
อ้าวสาธุโอ้ย
ค่ะ อาจารย์ถือได้เลยค่ะ ถือได้เลยค่ะ
มือเละหมดแล้ว
อันนี้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้สองอันนะคะ
อ้าวว่าไงว่าไง
ค่ะอ๋อเห็นอะไรเห็นความเขียวชอุ่มเริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ก็
เริ่มแล้วนะคะวันนี้
เรามาช่วยกันนะมาช่วยกันทำกสิกรรมไร้สารพิษกันอันนี้เป็นนาขั้นบันไดนะแปลงผักในนาเล็กตอนนี้เราก็ตั้งแต่เราเตรียมอินทรีย์วัตถุอะไร
ค่ะ
เอาอินทรีย์วัตถุใส่ข้างล่างนะเอาดินดีมากลบแล้วก็เอาพืชมาปลูกนะ
ค่ะ
ทำรูปรอยอย่างนี้แหละแล้วก็พืชมาปลูกนี่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่พวกเราเอาอินทรีย์วัตถุเนี่ยในพื้นที่นี่มาคลุมก็เรียกว่าห่มดินนะขั้นตอนนี้ห่มดิน
ค่ะค่ะห่มดินเนาะ
เพื่อที่จะ เพื่อไม่ให้มัน
ตอนนี้นี่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักค่ะมันมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เรามีผักตบชวา มีจอกนะ
อ๋อ
มีผักตบชวา มีจอกนี่แหละนะเอามาห่มดินได้คือวัสดุทุกอย่างอ่ะที่มันเป็นอินทรีย์วัตถุมันใช้ได้หมดนะ
ค่ะ
ฟางก็ได้หญ้าก็ได้ใบไม้ก็ได้ผักตบชวาก็ได้นะจอกแหนก็ได้ต้นกล้วยก็ได้ทุกอย่างที่เป็นอินทรีย์วัตถุมันได้หมดแล้วนะเอามาห่มดินเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะ ไม่ให้ดินมันแห้งเร็วเกินไปนะ
แล้วเราปลูกอะไรไปแล้วนะคะตอนนี้
นี่คือมะเขือนะเนี่ยมะเขือ
มะเขือ
ช่วยกันปลูกโอ้ สนุกสนานร่วมแรงร่วมใจกันพุบพับพุบพับ ร่าเริงเบิกบานกัน
ค่ะ เห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนเข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทั้งครูทั้งนักเรียนของสัมมาสิกขาก็มาช่วยกันนะโอ้มีชีวิตชีวาใช่ใช่ใช่
ทุกพุทธสถาน รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องราวพิเศษเลยนะคะ
หลายแห่ง หลายพุทธสถานก็มาช่วยกันหลายบวรมาช่วยกันก็คึกคักดีสนุกสนานอย่างเป็นประโยชน์สนุกสนานอย่างเป็นประโยชน์
ค่ะค่ะ ค่ะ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 ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
อ้าวสาธุ
ค่ะ ท่านผู้ชมชมมืออาจารย์นิดนึงค่ะ <laughs> ขอดูมือนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะมือของดร.กรีนนะคะดร.Kaewjaiphet กล้าจนอาจารย์หมอเขียวเรานะคะค่ะก็เหลือพื้นที่ที่อาจจะต้องดำเนินการต่อไปอันนี้เป็นพื้นที่แรกนะคะในงานมหาปวารณา ซึ่งตรงนี้นะคะอาคารบวรแห่งนี้ก็จัดว่าเป็น พื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าจะต้องมีงาน ตลาดอาริยะนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือน ในช่วงปีใหม่นี้นะคะตลาดอาริยะแห่งนี้นะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่ให้การศึกษานะคะเป็นห้องนิทรรศการเกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับการกสิกรรมที่ ใช้แรงเรานี่แหละค่ะทำแบบคนจนนะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรมากนะคะ เพียงแต่ใช้กำลังคนพี่น้องที่มีความสมานสามัคคีนะคะ ซึ่งกล้าเหล่านี้นะคะ เราก็ได้เพาะมาตอนช่วงที่น้ำท่วมนะคะ เราก็มีพื้นที่ที่เราได้เพาะอยู่นะคะ มีทั้งต้นพริกนะคะ ต้นมะเขือต้นตะไคร้นะคะ ซึ่งอาหารหลักๆที่เราต้องใช้กันตอนนี้นะคะ มีอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่พี่น้องได้ไปเก็บวัชพืชนะคะ มาคลุมหน้าดินตามที่อาจารย์ได้บอกเมื่อครู่ค่ะ ก็คือผักตบชวานะคะ ผักตบชวากับ จอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ มุมนี้นะคะ ซึ่งเราไปเก็บมาจากไหน เราก็ไปเก็บมาตรงน้ำท่วมในบริเวณนั้นนะคะ รถแมคโครยังอยู่ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ทุกท่านแล้วกันนะคะ ก็ที่อย่างที่ท่านเห็นนะคะ อันนี้น่าจะมีแต่เบื้องต้นแล้ว ตอนนี้
อะไรบ้างแล้วนะคะ
ประมาณ ตอนนี้เท่าที่เราดูนะคะเราจะมี3ตัวเท่านั้นคือมะเขือกับพริกและก็ตะไคร้ ระวางรูปแบบไว้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ได้รับความเมตตาจากแม่ฐานต่างๆ และโดยเฉพาะท่านสิกขมาศนะคะ ท่านก็มาแนะนำวิธีการปลูกระยะและรวมถึงผู้ที่รับผิดชอบฐานเดิมนะคะ ทางแพทย์วิถีธรรมก็ได้แค่มาเตรียมแปลงให้วิธีการที่เรานำมาจากภูผาฟ้าน้ำที่อาจารย์หมอเขียวสอนเรานะคะ การทำนาแปลงเล็กนะคะ เราจะเห็นนะคะ ถ้ากล้องมองเห็นจะเห็นความชื้นในร่องน้ำนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ข้างใต้เราเนี่ยเป็นน้ำแล้วนะคะเขาอุ้มความชื้นไว้แล้ว เพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สมมุติพรุ่งนี้เราไม่มีคนรดน้ำก็ไม่ต้องไปรดนะคะ แค่เปิดก๊อกนะคะ เปิดก๊อกตรงนั้น ใส่ไปล็อกใดล็อกหนึ่งเมื่อเต็มมันก็จะทดมานะคะเนี่ยอย่างตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างตรงนั้นนะคะ พอเต็มตรงนั้นก็จะไหลมา เห็นไหมคะ ทดน้ำในแปลงนา
โอเคเห็นอยู่
จะประมาณนั้นนะคะ ในกรณีที่ ระบบน้ำยังไม่นั่นก็ยังไม่ต้องกังวลนะคะ ในช่วงนี้สบายๆเป็นเดือนๆเพราะข้างล่างเขาชุ่มชื้นแล้ว และโดยพืชผักตรงนี้เขาขึ้นง่ายไม่ยากนะคะ ก็หวังไว้ว่าเมื่อเย็นนี้ท่านสิกขมาศท่านหว่านผักชีด้วย ไม่เกิน3 วันเราจะเห็นต้นผักชี นะคะ
ค่ะ
ต้นผักชีก็นี่เป็นสิ่งที่เรา ได้มีโอกาสได้บำเพ็ญนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพ่อท่านกราบขอบพระคุณสมณะสิกขมาศอาทุกท่านที่เปิดโอกาสให้ทีมแพทย์วิถีธรรมได้มีโอกาสได้บำเพ็ญนะคะ ในช่วงการมหาภาวนาบิ๊กคลีนนิ่งนี้นะคะ และเรายังไม่มีกำหนดกลับนะคะ ยังไม่มีกำหนดกลับค่ะแต่ยังไม่มีกำหนดค่ะ
โอ้ยังไม่มีกำหนดกลับนะคะกลับ
เพราะงานมันยังไม่เสร็จนะคะ
ไปหา อาจารย์เลยนะคะค่ะค่ะยืนยันนะคะโอ้โหเป็นเสียงที่เราแบบทุกคนทางราชธานีอโศกนะคะบนแผ่นดินพุทธแห่งนี้มีความปิติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ที่ทางทีมของอาจารย์หมอเขียวนะคะดร.ใจเพชรกล้าจนยังไม่มีกำหนดที่จะกลับนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเราก็เพิ่ง เริ่มปลูกลงมือปลูกกันได้ผืนแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะที่ข้างอาคารบวรแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีอีกหลายๆมุมหลายๆจุดที่เราก็จะต้อง ฟื้นฟูพลิกฟื้นความเขียวชอุ่มกลับคืนมายังพื้นที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ